จับมิเตอร์ขึ้นมานะครับ จับมิเตอร์ขึ้นมาแล้วมาตั้ง อ่า ตั้งมิเตอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกคนเห็นกันไหมครับอืม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ วงจรข้างในก่อนนะครับผมอืมวงจรข้างในก่อนนะครับ อ่าครับผมทุกคนนะครับอ่าอันนี้นะครับคือ ตัวแม่เหล็กนะครับอ่าตัวแม่เหล็กนะครับใช้เหล็กดูดนะครับอ่าใช้เหล็กดูดดูดเวลาเรากดหุงข้าวนะครับอ่าอ่าหุงข้าวมันจะยึดเป็นแม่เหล็กนะครับอ่า ถ้าความร้อนถึงที่เมื่อไหร่นะครับตัวนี้จะเด้งออกมาปุ๊บก็หมายความว่า ไม่หุงแล้วนะครับก็จะกลายเป็นอุ่นแทนนะครับผมแต่ตัวนี้คือ แผงสภาพไส้ความร้อนนะครับตัวนี้ครับ อ่าข้างในเนี่ยนะครับ ข้างในความร้อนนะครับอืม อืมเป็นกระทะความร้อนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นไส้ความร้อนนะครับ ไฟจะเข้านะครับ ไส้ความร้อนนะครับอืมทุกคน อ่าตัวนี้เป็นไส้ความร้อนอ่าเป็นไส้ความร้อนนะครับตรงนั้นนะนะเป็นขั้วออกมายื่นออกมาสอง ตัวนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นวงจร ปิดเปิดนะครับอ่าเหมือนกดหุง กด หุงข้าวนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นโครงนะครับอ่าเป็นโครง อ่าของหม้อหุงข้าวแล้วครับผมอ่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับอ่า ไอ้ตัวนี้ก็เป็นวงจรไฟนะครับอืมเป็นวงจรไฟ อ่า เวลาอุ่นเวลาหุงนะครับอ่า อ่าก็มีแค่นี้นะครับทุกคนอ่าวงจรหม้อหุงข้าว นะครับอ่า อ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของปลั๊กเข้านะครับอ่าเวลาเสียบปลั๊กอ่าจะเข้าตรงนี้ อ่าเป็นอันว่านะครับอืมผมจะเริ่ม ขั้นตอนต่อไปนะครับอืมขั้นตอนต่อไป คือการขั้นตอนเช็ค หา ตัวที่เสียเลยนะครับอืมคือหาตัวที่เสียเลยนะครับ อ่าคือหาตัวที่สำคัญของตัวที่เสียเลยนะครับว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงหุงข้าวไม่ได้ทำไมไฟไม่เข้าทำไมมันถึงเสียเนี่ยนะครับ เราก็หาจุดสัมผัสมันแล้วนะครับผม โอเคครับ อ่าจุดสำคัญแล้วนะครับถึงจุดสำคัญแล้ว ที่เราต้องมาหากันนะครับ อืม ไม่มีอะไรมากจริงๆครับหม้อหุงข้าวนะครับอืม อ่ะนะครับโอเคครับผมทุกคน อ่ะเห็นชัดอยู่เนาะอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะอยู่ห่างๆแล้วนะครับเห็นไม่ค่อยชัดนะครับอ่ะก็ พยายามอยู่กึ่งตรงกึ่งกลางให้นะครับอ่ะ หาอะไรคำก่อนนะครับทุกคนนะอ่ะอ่ะโอเค อ่ะก็พอเห็นกันอยู่นะครับอ่ะ อ้าวลืมบอกไปนะครับตัวนี้ ลืมบอกไปนะครับ ไอ้เส้นตัวนี้คือ thermofuse นะครับผม อ่าเส้นนี้คือเส้น thermofuse นะครับ อ่าไล่มาตรงนี้คือ thermofuse นะครับ อ่าทุกคนนะครับอ่า เริ่มแล้วนะครับ จับมิเตอร์เลยนะครับขึ้นมาเลยนะครับจับมิเตอร์ขึ้นมาเลยนะ อ่าจับมิเตอร์ขึ้นมาเลยปุ๊บ อ่ะจัดมาเลยนะครับอืม ตัวนี้จับขึ้นมาเลย ตั้งย่านโอห์มนะครับ อ่าอ่าอ่า เราตั้งย่าน โอห์มเลยครับ R คูณสิบนะครับอ่า ทุกคนเห็นนะครับอืมโอเคนะครับ ตั้งย่านโอห์ม เราจะมาเริ่มวัดนะครับ วัดดู อ่ะวัดดูนะครับไฟ ว่าไฟมาถึงไหนนะครับ คือจุดสำคัญเลยนะครับขั้นตอนนี้ อ่ะนะครับ ผมจะเริ่มเสียบปลั๊กก่อนนะครับ อ่าเสียบปลั๊ก ปึ๊บอืม ปลั๊กตัวนี้ก็ ปลั๊กตัวนี้ก็ปึ๊บ ระวังมันแตก ระวังมันแตกโครงนะครับอ่าเวลาเราเสียบไฟเวลาเช็คนะครับผม อ่ะ คร่าวๆนะครับ ก่อนที่เรา จะทำการเช็คละเอียดเช็คร้อยนะครับว่าตัวไหนเสียเรามา เช็คดูไส้ความร้อนก่อนนะครับไส้ความร้อนถ้ามันไม่ขาด มันจะต้องขึ้นครับผม ตัวนี้คือไส้ความร้อนนะครับอ่า แต่ปุ๊บเข็ม โอห์มขึ้นนะครับเข็มมิเตอร์เลื่อนนะครับอ่าแสดงว่าไส้ความร้อนใช้ได้ปกติไม่เสียนะครับใช้ได้ปกตินะครับถ้าไส้ความร้อนขาดเข็มจะไม่ขึ้นครับผม เข็มจะไม่ขึ้นแบบนี้อ่าถ้าเราแตะ ไปแล้วเข็มไม่ขึ้นก็แสดงว่าไส้ขาดนะครับแต่ตัวนี้ไส้ความร้อนไม่ได้ขาดครับผมก็มีลุ้นอ่าแล้วนะครับ ว่ามันจะมีตัวที่ใกล้จะเจอตัวที่เสียแล้วนะครับอ่าไส้ความร้อนนะครับไม่ขาดนะครับ ไส้ความร้อนไม่ขาดนะครับเราก็มาเช็คสวิตช์ดูตัวนี้ก่อนนะครับเช็คสวิตช์ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะมาเช็คสวิตช์ตัวนี้นะครับว่าทำไม เสียไหมนะครับเพราะส่วนมากสวิตช์ตรงนี้มันจะอาร์คมันจะช็อตกันนะครับอาจจะเกิดการเป็น เป็นออกไซด์นะครับอ่าเป็นสนิมนะครับแล้วไฟก็ไม่ผ่านนะครับอ่ะเรามาลองดูนะครับอืม ว่า จะเป็นยังไงนะครับ อ่ะว่ามันเสียหรือเปล่านะอ่ะ อ่ะโอเคนะครับผมสวิตช์ตัวนี้ ถ้าเราแตะสองตัวนี้นะครับอืม ตอนนี้สวิตช์มันอยู่อย่างนี้นะครับอ่าแต่ แต่เราคว่ำหน้าลงนะครับมันก็ มันก็จะขึ้น อ่ามันก็จะต่ำลงอีกนิดนะครับอ่ามันก็เหมือนการเปิดนะครับแต่ตอนนี้เราทำให้เหมือนแบบว่าหม้อหุงข้าวเราตั้งอยู่นะครับผม อ่าแต่นี่มันคว่ำลงมันก็จะหนักหน่อยเราก็เลยต้องใช้แปรงสีฟันค้ำหน่อยนะครับอ่าตัวช่วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมทุกคน ตัวนี้ ผมจะวัดนะครับก็คือสวิตช์ข้างล่างนะครับแต่ตรงนี้ อ่าคือข้างบนนะครับถ้ามันแตกกันนะครับอ่าแต่ตัวนี้ มันคืออยู่ตรงนี้นะครับอ่าผมจะลองดูนะครับอ่าดูสังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับทุกคน เข็มมิเตอร์ถ้าผมวัดนะครับอืม ถ้าผมวัดนะ อ่าถ้าผมวัดนะครับ มันจะ มันจะขึ้นได้น้อยนะครับก็หมายความว่า ก็หมายความว่า มันอยู่ในสถานะ ถ้าเราทำการหุงนะครับเข็มมิเตอร์จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่า อ่าเหมือนแตะเหมือนวงจรตัวนี้แตะกันโดยตรงนะครับตัวนี้คืออุ่นนะครับอ่าแล้วผมจะเปิดวงจรให้ทุกคนดูนะครับอ่า อ่าผมจะปล่อยตัวนี้ ก็เหมือนกดหุงนั่นแหละครับ ผมจะปล่อยตัวนี้แหละครับอ่ามันก็จะกดหุงนะครับปุ๊บอ่า เหมือนเรากดหุงนะครับอ่าพอกดลงนะครับอ่าทุกคนถ้าเราคว่ำลงก็จะกลายเป็นกดลงนะครับอ่า เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับทุกคนก็แสดงว่าตัวนี้ก็ไม่เสียนะครับอ่าสวิตช์กดเพื่อหุงนะครับไม่ได้เสียนะครับผม เวลาเรา เอาหม้อในใส่เราก็จะกดลงใช่ไหมครับอ่า อ่าแล้วหม้อหุงข้าวก็จะทำงานก็คือหุงแล้วนะครับเนี่ยก็คือวงจรตัวนี้ ก็คือไม่เป็นไรนะครับโอเคนะครับอ่าวงจรตัวนี้ก็โอเค อ่าแล้วเราก็มาลองดูว่าทำไม ทำไม ทำไมมันถึงไม่เท่า ทั้งทั้งที่ สองจุดนี้ก็ใช้ได้นะอ่าสองจุดนี้คือจุดไส้ก็ไม่ขาด จุดวงจร สวิตช์ตรงนี้ก็ไม่เสียนะครับ